คลอดแล้วเตยภรรยาปั๊บโปเตโต้พร้อมเผยชื่อสุดน่ารักคนบันเทิงและแฟนคลับร่วมยินดีล้นหลาม ต้องบอกว่าอีกหนึ่งเรื่องราวสุดน่ายินดีสำหรับคนบันเทิง โดยล่าสุดด้านเตยภรรยาปั๊บโปเตโต้ได้อัปเดตข่าวดีได้คลอดลูกชาย พร้อมกับเผยชื่อ โดยทางด้านอินสตาแกรมเจ้าตัวได้เผยภาพครอบครัวอบอุ่น และลงแคปชั่นระบุว่า สวัสดีครับพี่ๆ ผมชื่อชาญฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม พี่ปั๊บกับเตยขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ ความรู้สึกมันท่วมท้น เขียนยังไงก็ไม่จบ ไว้มาอัปเดตให้เพื่อนๆอ่านเรื่อยๆ ฝากเอ็นดูเจ้าเด็กด้วยนะฮะ ขอบคุณครับค่ะ เรียกว่าค่ะท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับค่ะ คอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับคุณปั๊บและคุณเตยกันเนืองแน่นเลยทีเดียวละค่ะ กับลูกชายสุดน่ารักที่คลอดในวันที่ สิบสาม เมษายนนั่นเองค่ะ กับน้องชาญ แสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ